ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับอ่าตอนนี้ไฟมาแล้วนี่ขึอนวัดพรมแดงใช้ได้แล้วนะครับอยากดูคู่นี้บันบันขอเสียงประมือให้กันนะครับแค่นี้นะแค่นี้นะนะเออต้องขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือมาพี่เลี้ยงลงตัวแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬ ผู้นำองค์กรปกรครองตัวนท้องติ่นผู้นำฝ่ายปกรครองมิตรรักแฟนมวยที่เคารพทุกท่านครับระผมนายชิงชัยขอประภากิจพร้อมด้วยนายปีชาขอแมวนายกระนมพรบุญประเสริฐในฐานะประาธานคณะกรรมการจัดก,การแข่งขันมวยผู้ภยัยการกุศลในานามของสมาคมผู้ภัยนครแม่สอด ตลอดจนคณะกรรมการาจัดการแข่งขันมัดมวยและผู่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านขอกาบขอพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านปัญญาเสด็จได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันตึกมวยผู้ภทยการกุศลฉลองครบรอบเจ็ดปีในค่ำคืนวันนี้สมาคมผู้ไทยนครแม่สอดได้จดทะเบียน ต,ตั้งสมาคมเมื่อวันที่5เมษายน2560โดยมีวัตถุประสงค์หน่งตรงเติมสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประตบภัยจักอุบัติภัยภัยธรรมชาติและสาธารณภัยต่างๆของเป็นตูนกลางแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารความคิดเห็นประตบการณ์แก่หน่วยงานต่างๆ3 เป็นหน่วยงานสนับส,น,สนุนพนักงานระบบบริการแพทย์ฉุกเฉิน 4. ไม่ดำเนินการเกี่ยวกับการเมืองใด่างใดห้าเพื่อร่วมมือก,อกับองค์กรการกุ้ตนเพื่อการกุ้ตนและองค์การสาธารณประโยชน์เพื่อสาธารณประโยชน์ทั้งเขตในพื้นที่อำเภอแม่อกอดและอำเภอใกล้เคียน 6. ไม่จัดตั้งโต๊ะวิเนียน ไม่ดําเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องากับการพนันการหาผลกาไรมาแบ่งปันกันตลอดจนทาให้เสื่อมเสียศิลธรรมและวัฒนธรรมอันดีง,งามของชาติโดยการจับมวยการกุศลในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหาไยได้ให้การตลาดสมองงานกู้ภัยกู้ชีพในพื้นที่อำเภอแม่ต่อในการจับการแข่งขันครั้งนี้ มีน้ำมวยทั้งสิ้น10คู่และมวยก่อนเวลา3คู่บันนี้ได้เวลาอันเป็นบุรมมงคลเลิกผมขอขาบเรียนเชิญท่านประธานและให้ผงวาาและประกอบพิธีเปิดในาบานัดนี้ขาบเรียนเชิญครับพระเสร็จตําเผือไแม่สอดผู้แทนผูร้ราชการจังหวัดตากได้รับฟังคํากล่าวรายงานและกล่าวเปิด ศึกหวยกู้ภัยกัลกุศลตามลำดับครับทอหายเรัขอแยกไดเชิญท่านหนุนนายสนราชการผู้บริหารท้องถิ่นนะครับยืนนะครับด้านหลังนะครับท่านนายอำเภอนะครับบริเวณด้านหน้าเวทีพร้อมกับท่านประธานในพิธีนะครับละอ่บ